ต่อ
ปิ้งใช่ไหม ใคร
ไอ้ปิงใจไหม
แพมเพิร์ด
น้องเองเหรอ
ใช่ใช่น้องชายค่ะเฉ
แท้เลยเหรอ
ใช่เป็นชื่อแพมเพิร์ดค่ะชื่อพาว
อ๋อโอเค นึกว่าใคร
กูใส่ต่อ กูใส่ต่อ
เนี่ยมีรอยสักด้วย
เอ็งยิ่งฉอดเชื่อว่าน้องข้ายิ่งหวั่นไหว
เฮ้ย โอ้โห ใส่ยิวกิ้วกูบอกเลยมากูใส่ต่ออืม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 
โอ้ย โอ้ย ใส่ละครับ
ใส่ต่อเลยครับ เอา
ยังไงน้องชายข้าได้
แป๊บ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 
อ้าวเข้าท่ากูอย่างเงี้ย
เสียงแบบวันไหน
เจ๊ชาวเฉียนเยอะๆพูดยากไปวะ
ใส่ต่อ
ช็อกเยอะ
ไม่มีอะไรครับ
เอาเดินหนีกู โถ่เอ้ยไม่เดินหนีกู เหี้ยจริง จะแกล้งกูจะแกล้งต่อ
ปิ้งใช่ไหม ใคร
ไอ้ปิงใจไหม
แพมเพิร์ด
น้องเองเหรอ
ใช่ใช่น้องชายค่ะเฉ
แท้เลยเหรอ
ใช่เป็นชื่อแพมเพิร์ดค่ะชื่อพาว
อ๋อโอเค นึกว่าใคร
โอ้ทำได้เร็วอ่ะ
เองฟังเองฟัง เองฟังนะ
เชลเช
แฟนเองปะเนี่ย
ไม่ใช่มันเป็นยอค่ะ
ไม่ใช่
ข้าได้ยินเหมือนคนกดคีย์บอร์ดเลย
นี่
แมวไง
เอาเอาเฮ้ยกีตาร์หล่น
โอ้เอ็งว่าเอ็งเอ็งว่าเพลงนี้มาบอกกับข้าเหรอ
ใช่
ใช่ใช่ข้าก็คิดเหมือนกัน โฉยแบบเลิศ พี่ไม่ชอบผู้ชายแต่ก็ไม่ต้องขนาดนี้หรอ
มาจากพี่ตะหลิว
เองบอกให้มันหยุดหน่อย
มันไม่ได้หรอกเวลามันเจอผู้ชายแล้วมันชอบทำแบบนี้ใส่เขาทุกคน
โอ้โหเขาพูดไม่ได้อะ
มันพูดได้จริงๆอ่ะจะเป็นคือเฉียงมัน
น้ำแล้ว กระโดดกระโดดกระโดดนะกระโดดนะ
กระโดด
คือว่าใจ มึงได้ยินกูปะเนี่ย พูดดิไอสัตว์
โอ้ย
กูว่าเสียงเหมือนมาม่าปะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
เหมือนไหม เออมันต้องอย่างนี้เลย
ไม่ใช่มาม่านะ
ปั่นไว้อะ
มาม่าคือแฟนเองเหรอ เองได้ยินปะเนี่ย
ไม่ใช่เขาเป็นเพื่อนของข้า
อ๋อเขาไม่ใช่มาม่า
ไอ้แบบเพื่อนไอ้พูดดี
แอปเปิลไม่เห็นพูดเลย
ไอ้แพมเปอร์เมื่อกี้มันพูดอยู่เนี่ยมันพูดอยู่ที่ปากไปขยับอยู่เนี่ย
ว่าไงครับ
โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เหี้ย ปั่นวะ
เซิร์ฟรีแล้วเองเข้ามาป่ะ
เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามา
โอเค
เข้ามาหรือเปล่าแพมเปอร์เข้าไปเจอมาตั้งเดือนหนึ่ง
น่าจะเข้าครับ
อันนี้คือเสียงแพมเพิร์สจริงๆเลยเหรอ่ะ
ใช่ครับ เสียงผม
ยังหล่อจังเลยอะ
เสียงหล่อเสียงหล่อมึงดียังไงเสียงหล่อเฮ้ย
ยังไงเจ้าเจ้าชายข้าเฉียวประโยชน์จริงๆแล้วไม่ชอบผู้ชาย พี่น้องชายทำไม
<laughs>
ผมชอบผู้ชายเล่นน้ำครับเซ็กซี่
เอาอีก
โอ้โห
ดี
หัวแห้งแล้วครับ
กูใส่ต่อ กูใส่ต่อ
เนี่ยโชว์รอยสักด้วย
เอ็งรีบถอดเชือกว่าน้องข้าจะหวั่นไหว
เฮ้ย โอ้โห ใส่ยิวกิ้วกูบอกเลยมากูใส่ต่ออืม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 
โอ้ย โอ้ย ใส่แล้วครับ
ใส่ต่อเลยครับ เอา
เป็นไงน้องชายข้าได้รักเปล่า
น่ารักน่ารักไม่แล้วเองอ่ะเองคิดว่าเพลงเมื่อกี้มันเป็นไง
ไม่ไม่สนใจกูเลยอ่ะ
โธ่ข้าเคยฟังไปแล้วเมื่อชาติที่แล้ว
อืมอืมอืม
โอ้โห เลยคิดว่ามันมันมันตรงไหมที่ข้าให้ให้ฟัง
เอ้ยสนใจกูไอ้ดีสนใจแต่พี่สาวกูเฮ้ย
ข้ารู้ว่าข้าได้อยากเอ็งก็เลยข้าฟังไปแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
สนใจกูสนใจกูเร็ว ผมไม่นัก
เอ็งจะดีน้องชายทำไม
<laughs> เอาให้กูใส่หน่อยดิ
นี่แหละ
ให้กูใส่หน่อย
จะดีน้องทำไม
จะหนีด
ไม่ได้หนี
เอิงเองเราทำเสียงเหมือนวันนั้นที่ที่เองเหนื่อยเองพูดเองเองทำยังไง
แป๊บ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 
อ้าวเข้าท่ากูอย่างเงี้ย
เสียงแบบวันไหน
ที่เองทำเสียงเหนื่อยๆอ่ะ
อะไรเหรอ
เฮ้ยเข้าทางกูเข้าทางกูเข้าทางกู
เป็นไงเป็นไงแต่เพื่อนชอบไหมเสียงแบบนี้
ชอบ
เองทำดูเองทำดู
โอ้
เองจะดีทำไมน้องค่ะน้องค่ะพิการ
อืมอืมอืม
โอ้ยเองดีผู้เองหนีทำไม เองไม่ได้จะเฉียดหรืออะไร เองได้ยินปะเนี่ย
ใส่ต่อ
โอ้ยอยากไปวะ ช็อกเยอะ เอาไป
ไปไปออกออกออก
Bitch, I'm the goat, feel like I walk on water. I'm tucking your bitch titty like I'm a toddler. Walk with the Glock on a fuck a revolver. Throw the boy out with his head, we play soccer. I do what I want, I like a toddler. Call up the garbage, I need me a spot.